สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่เพื่อนพิมพ์ชาแนลนะคะ วันนี้มาดูว่า เพื่อนพิมพ์กำลังทำอะไรจ้ะเพื่อนๆจ้า อันนี้ เขาให้มาเมื่อกี้นี่เองนะจ๊ะก็เลยอยากจะ นึ่งทานต้มทานกันเลยเนาะเขาเรียกบัตเตอร์นัท บัตเตอร์นัทคือฟักทองลูกยาวๆรีๆนะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้เขามีที่ปลูกอยู่ที่นครปฐมนะคะมีไร่อยู่เรียนจบปริญญาโทนะจ๊ะ แล้วก็ทำงานในสถาบันมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งระดับประเทศของเราเลย แต่มีพื้นที่อยู่ก็เลยปลูก เรียกว่าบัตเตอร์นัทนะจ๊ะรายได้เดือนละเป็นแสนเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อนพิมพ์ก็ต้มน้ำเดือดๆอันนี้เรา ไม่อยากใช้ที่นึ่งเนาะเพราะว่า เราจะใช้ขั้นตอนการต้มง่ายๆง่ายๆจ้ะเพื่อนๆเนาะ น้ำก็เดือดๆนี่เปลือก บางแล้วก็เนื้อก็ไม่ค่อยหนามากนะจ๊ะ ต้มทั้งเปลือก ต้มแบบทำเป็นแว่นๆนะจ๊ะ ทำเป็นแว่นๆต้มส่วนที่เหลือเนื้อแน่นๆช่วง ข้างบนนี้นะจ๊ะเนี่ยเราก็เอาไว้ทำแกงหรือผัดกับไข่ก็ได้จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเพื่อนพิมพ์ตัดเป็นแว่นอย่างนี้นะจ๊ะ ตัดเป็นแว่น แว่นอย่างนี้ ต้มทั้งเมล็ดนะจ๊ะเมล็ด เมล็ดด้วยนี่จ้าเห็นไหมคะนี่ เมื่อกี้น้ำเดือดๆกันแล้วนี่ ประมาณนี้เลยจ้าพี่น้องนี่นะคะ ต้มแบบนี้เลยนะจ๊ะในน้ำเดือดๆที่เราตั้งไฟไว้ตอนนี้เราก็ใส่เกลือลงไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ไปดูกันเลยนะจ๊ะ เพื่อนพิมพ์ต้มแล้วก็เอา เมล็ดเขาแก่จัดแล้วค่ะต้มแล้วก็เดี๋ยวทานตรงเนี้ยค่ะเขาเรียกไส้มันเนี่ยเคี้ยวเคี้ยวทานทั้งมันทั้งหวานอร่อยนะจ๊ะ เอาจัดไปเลยจัดไปเลย อันนี้หนีบ ค่ะหนาๆแบบนี้เนาะใช้เวลาต้ม ก็ไม่นานจ้ะ น้ำฟักทองที่เราต้มก็เป็นน้ำสะอาด เราก็ใช้น้ำฟักทองเอามา ปั่นกับไส้นี่แหละจ้ะไส้ที่มีเปลือกมีเมล็ดเนี่ย เอามาปั่นอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้น้ำซุปฟักทอง ไว้ดื่มไว้ทานน้ำซุปฟักทองนะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆก็ ปิดฝาเลยนะจ๊ะปิดฝา ส่วนนี้เราก็เก็บไว้ ล้างพวก จะมียางเหนียวๆยางลื่นๆนะจ๊ะ เป็นเอนไซม์เนาะเคลือบ ดีจังเลย เพื่อนพิมพ์ก็ไม่ได้กะว่ากี่นาทีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไม่ได้กะว่ากี่นาทีเนาะ อยู่ที่ว่าเดี๋ยวเราใช้ส้อมมาเช็ค ใช้ส้อม เสียบเสียบแล้วก็เช็คดูว่า เขาได้ที่แล้วยังนะจ๊ะ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ ที่นึ่งหม้อนึ่งแบบไอน้ำเพื่อนพิมพ์ก็มีนะ แต่ใช้แบบว่านานๆใช้ครั้งหนึ่งไว้ ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเนาะ ก็นึ่งกับเตานี่แหละ เตาไฟฟ้าง่ายๆจ้ะ สักพักหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ไม่นานก็จะได้ทานกันแล้ว เก็บล้างอุปกรณ์ก่อนนะจ๊ะ สุดๆ มีเบต้าแคโรทีนสูงนะคะ ทานแล้วได้ประโยชน์เยอะ หลายท่านจะเอามาแกงเผ็ด หรือมาเป็นฟักทองเชื่อม หรือเป็นฟักทองผัดไข่ ก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ เตรียมจานช้อน ฟักทองแกงไตปลา แกงบวดฟักทอง แกงบวดฟักทองก็ไม่เลวนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า คุ้มค่าเลยจ้ะ มีเมล็ดฟักทองก็เอาไปปั่นเนาะ เดี๋ยวพอเวลาสุกแล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ส่วนตอนนี้ก็ให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะว่าเพื่อนพิมพ์ต้มแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วปิดฝาเอาไว้ ปิดฝาเอาไว้เนาะ เดี๋ยวเขาก็จะเดือด แล้วไม่นานเราก็จะได้นำ เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ เอา เพื่อนพิมพ์ขออนุญาต สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูหลังจากได้ต้มเสร็จเรียบร้อย เมื่อเราจะนำมาปั่น เพื่อจะเป็นน้ำฟักทองหรือทำซุปฟักทอง ทำซุปเมล็ดฟักทองนะจ๊ะ ก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ติดตาม กดเลิฟ กดไลค์ กดแชร์ ขอบพระคุณนะคะ